เซ็นมาเรื่อยๆดีมาก 10% เบา power หมดเลย ลดเครื่องยนต์หมดเลย ดีมากปล่อยร่อนมาหาผม ปล่อยร่อนมา ปล่อยร่อนมาครับ ดี balance วางน้ำหนักมือไว้สวยงามดีดับเครื่อง ดีมากดับเลย โอ้โหนิ่งเป๊ะ โอ้โหยังก็ sport landing นิ่งกริบ มาชูมือ ดีมากให้มันมีความเร็วนิดนึง ดี ดีมากตามองพื้นไว้ บอกเบรกค่อยเบรกนะเบรก ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้สุดเลย น่าเลย <laughs> นิดหน่อยไม่เป็นไร ตอนเบรกไปเบรกเยอะเกินไงต้องค่อยๆพอจึ๊กเนี่ยมันฟู่ขึ้นไปเลยปะแต่ก็
เลยครับครับขึ้นเลยใช่ไหม
สุดยอดไหม
สุดยอดเลยครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอกาสดีๆครับผม
โอ้โห ดีใจด้วยเด้อ ดีใจด้วยเอาปลดออกมาก่อนปลดออกมาปลดวิทยุออกมาก่อนเร็ว
ยอดเลย
ดีโอ้โหยินดีด้วย ปลดออกมาปลดออกมา ดีปลดไอ้ฮันเนตออกมาเลยเอาหมวกวางไว้นั่นแหละ สวยงามสวยงาม
ยอดเลย
โอ้ ยินดีด้วยเอ้ย กี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้บินเนี่ยโอ้
20 กว่าปี
20 ปีวันนี้เป็นไงรู้สึก
20 สุดยอดเลย
มีความสุขที่สุด ในชีวิต
ยิ่งกระโดดเขาอีกอ่ะเพราะมันได้สัมผัสกับเครื่องอ่ะ
โอ้โห นี่อันเอง
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับโอ้โหฝึกทั้งวันตากแดดหน้าดำคล้ำเครียดวันนี้มีความสุข
สุดยอดสุดยอด
มีกำลังใจกลับไปทำงานมีเป้าหมายในชีวิต ยินดีด้วยครับ